สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดอนเจดีย์ ร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการจัดทำรายงานสรุปผลการนิเทศประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดสุพรรณบุรีระหว่างวันที่ สามถึงสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ตองหนึ่งรีสอร์ทแอนด์สปา จังหวัดชัยนาท
วางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมารามาธิบดินทร์ เนื่องในโอกาสวันพระบรมราชสมภพ ครบ หนึ่งร้อย ปี ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมทั้งร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ พัฒนาพื้นที่บริเวณโดยรอบ ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี
ร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติและอ่านสารสันติภาพพร้อมสงบนิ่งร่วมจิตอธิษฐานเนื่องในโอกาสวันสันติภาพสากลภายใต้หัวข้อ เอ ซี ที Norway Peace for World ในวันพุธที่ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมโครงการการสรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมแกรนด์บอลลูนโรงแรมสีทองแกรนด์จังหวัดสุพรรณบุรี นางรุ่งนภาย้ำอุทัยรักษาการผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอดอนเจดีย์มอบหมายให้นายชัยยศแก้วมานพครูผู้ช่วยและนายอนุกูลสาธุพันธ์ครูศูนย์การเรียนรู้เข้าร่วมการอบรมสร้างความรู้ความเข้าใจการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษาพอเพียงในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุพรรณบุรี